สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว สตราด้า หัวเดียวนะ ปี สองพันหนึ่ง rare item อีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ลำดับที่สองนะลำดับที่อ่าแรกเป็นป้ายเขียวนะเจ้าของคนเดิมนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นป้ายฟ้านะที่นั่งอ่านั่งเกินเจ็ดคนนะฮะ ส่วนบุคคลนะ ดูแป๊บทองแดงอะ แหมดูแป๊บ ใหม่กิ๊กกิ๊กเลยนะ ดูนะฮะ ใหม่มากนะรถวิ่งไม่ถึง สองแสนโลนะ rare item เลยนะ แล้วเป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะฮะนี่ เจ้าของจอดในโรงอย่างดีนะ ที่ขายเพราะไม่มีที่จอดแล้วนะ รถเยอะ นะ แม่เจ้าของรถนี่ร้องไห้ตามรถยันหน้าปากซอยเลยนะ เป็นแม็กสิบเจ็ดนะฮะ นี่ นะ แม็กสิบเจ็ดแท้นะนี่ หลังคา อ่าหลังคาสอสุขุมวิทการช่างนะชลบุรีนะฮะ หลังคาก็สวยๆเลยนะฮะ นี่กระจกไฟฟ้านะ นี่ฮะ นี่ ตัวนี้เป็นเผาหัวนะครับ เช้าเช้าทีเดียวติดเลยนะ แอร์เย็นนะแอร์เย็นเพลงเพราะนะคันนี้กระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะฮะ ไฟหลังคาข้างหลังติดหมดนะกลางคืนนี่เปิดสว่างเลยนะฮะ ภายในสวยๆนะ ไมล์แสนเก้านะหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยหนึ่งกิโล นะ เอ๊สีเดิมๆบางๆเลยนะตะคงตะเข็บอะไรอยู่ครบหมดเลยนะฮะดูฮะตะเข็บ สวยจริงคันนี้นะสวยจริง นี่ฮะ rare item เลยนะ แล้วเป็นหลังคาโดยสารด้วย นี่ไฟ แอล อี ดี หลังคาติดหมดนะฮะกลางคืนจะสว่างมาก นี่ สวยเลยนะสวยเลยคันนี้ สวยจริง นะ เก้าหมื่นเก้าพัน ผมโอนให้เป็นป้ายฟ้าเหมือนเดิมนะฮะ นี่บุ๊กยังอยู่เลยนะฮะ อ่าของแท้บอกแล้วของแท้ ข้างหลังสวยเลยนะ เอ ดูดูตะเข็บ สวยจัด นะ หลังคานะ เอ นะเป็น แอล สองร้อย อีกหนึ่งคันที่เสียงเคกแทบไม่มีเลยนะเครื่องดีจัด เอ ระบายอะไรไม่มีเลยนะเสียงเครื่องเงียบเงียบนิ่งๆเลยนะ เอ คันนี้ใครสนใจยังไงติดต่อได้ครับ แหม เอาไปใช้งานนะรับส่งนักเรียนนี่แจ๋วเลย ผมยังอยากเก็บเลยทรงมันสวยแล้วก็สภาพดีมากนะรถขับดีเลย โอเคครับสนใจยังไงติดต่อได้ครับโอเคครับผมครับ